ทันแน่นอนเพราะเลือดแม่งเยอะเกิน
เรื่องมันเยอะจัดเลย
แล้วก็ 6,000แต้มพอดีเป๊ะตามคำนวณ
โนเอลที6มาเล่น
เนี่ยแค่ 6,000 แต้ม6,000แต้มก็เหลือๆแล้วไหม
แป๊บนึงไอ้เหี้ย ขอกด เอาโซเนียนแป๊บนึง สักครู่
อ่ะ <laughs> ลูกโป่งระเบิด ใครปาลูกโป่งลูกโป่งขอโทษนะระเบิดไปแล้ว เอ้ยลูกโป่ง เอาแปะ
มา
เอ้ย
คะแนนอะไรเนี่ย
ฮันแน
คุย่เซเปนดอนอีกแล้วไอ้เหี้ยมึงขายมึงเป็นเหี้ยอะไรขายแต่เซเปนดอนไอ้เหี้ย
ไนเปอร์
จะตาย
เฮ้ยลืมไปเลยว่ามันใช้ค่ากำลังกายเยอะขึ้น 100%
100% กูก็เลยกินกันอยู่ที่ไม่ใช้เหี้ยอะไรเลย
เดินไม่ออกเดินไม่ออกช่วยด้วย
โอ้โห นี่ยิงดอกละ30,000นะเนี่ย
โอ้ยตีไม่เข้าเลย
56,000กูมีประโยชน์ที่อะไรมึงเนี่ย
โอ้โห super heal super heal สุดยอด
ไอ้เหี้ยหมามึงจะ
จุก
แช่มันแช่มัน
ไอ้บอก
ไอ้ดันมันกลับเข้าวงเป็นเด็ด เออ
หัวเทคลูกทับ
อะไรนะสูตรตัวเหรอ ที่ยังข้ามไม่ได้ตัวเลย
ไม่ได้ทั้งตัวแล้วไหมผ่านไป1 นาทีแล้วไหมยังไม่ได้เลย
ถ้าเวลาไม่ครบก็ยัง
ก็
แต้มแค่
ได้ 6,000 ได้
นิดหน่อย
เอา 6,000 ก็พอละ
6,000เหมือนเดิม
เออ
6,000พอละ
เกินพอว่ะ
เกินพอเกินพอ
ก็เลยไม่ต้องเนี่ยเล่นแบบเนี้ยมันถอดสมองดีมันไม่ต้องเร่ง
เฮ้ยยากกว่านี่คือแบบถึกกว่าในอบิสเนี่ยมั้ยเนี่ย
ใช่ไงมันโกงบัฟอ่ะ
เปิดบอทได้
นี่ขนาด
ที่รีชาร์จกูก็ลดพลังกายกูก็ใช้เยอะขึ้น
นี่ขนาด damage เมื่อกี้เห็นแบบ60,000 70,000นะ <laughs> ไม่ลด
ถ้าติดไฟด้วย damage มัน2 เท่าเว้ยแล้วมันถึง6
นะดู นี่แน่
คนแปะไฟก็มีแต่หอมอะซึ่งมันไม่ได้แปะตลอดก็ต้อง
เฮียแบบมันติดมันแปะไวกว่ากู
อันติกูมันวิละ ฮิตเลยมั้ง
กูมันหาวีแปะได้ครั้งหนึ่งอะ
วิละ6ฮิต6ฮิต6ฮิตไม่ได้ใส่ตัวเดียว
อย่างน้อยตานี้ก็ไม่ตายเหมือนตาเหมือนว่า2 วันก่อนนะ2 วันก่อนนี่แบบตายแบบโอ้โห
ของวันก่อนมอนไม่เยอะแล้วแบบโอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ หมาในหมาใน
30,000กูได้แค่นี้เหรอวะ
ไอ้เหี้ยเจ็บผักเลยสัส
คิดว่ากูไม่ได้โดนลดอัตราคิด
อ้าวไอ้เหี้ยมาอยู่หลังกูตั้งเมื่อไหร่ โอ้หมารังแกบาบาร่า
เนี่ยมีดอกไม้สองดอกเลยเหรอ่ะ
เดินตามไอ้แบงค์อยู่เหี้ย เหี้ยกลางบัฟให้
หมื่นอ่ะยืนใต้หอมไอ้ใต้ไอ้เบนเน็ตอ่ะบัฟ แม่งเมื่อกี้40,000อ่ะ60,000อย่างเงี้ยติดไฟอ่ะแบบ ทำไมไม่ตายอ่ะ นี่
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยวะ ไอ้เหี้ย เพิ่งตายสี่ตัวนะคะน้อง
หมื่นสองร้อยหอม ตัวติดระเหย อะไรนี่หว่า
วิ่งไม่ออก
ๆการโบเตโบตานี่ โอ้ยโอ้ย เหมือนมันมีไว้ทำให้เราเมื่อยมือเล่นๆเลย
ใช่ไหม
กูรู้สึกว่ากูเมื่อยอ่ะ
ทำไมเลือดมันไม่ลดอ่ะ
เอามาตะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยลอย
อะไรร้อนวะเดี๋ยว
ลอยลอยฉันลอย
นี่นี่นี่
เอาเป็นว่าเอาตัวเล็กก่อนแล้วกัน
เสริม damage เต็มที่ อืม ไม่เข้ามันไม่เจ็บเลยอ่ะมัน ไม่เจ็บเลย
ไม่โดน
ไอ้เหี้ยอีกสี่ตัว
สี่ตัว
สี่ตัวเว็บของมันยังไม่หายสักตัวเลย
เฮ้ยหายไปไหนวะแม่งว้าไปว้ามาไอ้เหี้ย เนี่ยตัวนี้จะตายแล้วกูไล่ฆ่าตัวนี้อยู่ แบงค์หลัง ฉันเมื่อยมือ
อืมฉันไม่มือ gaming
ฉันนี่แค่กดค้างแล้วก็ปล่อยมันไม่ได้เมื่อย
เล่นในคอมอะกดแค่กด R เฮียแล้วคลิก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 จบ
ก็ทำไมกูไม่ทำกันวะ
อยากเปิดมาโครจังเลย
เปิดมาโคร auto click
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย อุ้ยมันจะระเบิดเลย
อืมอืม ไหนมีตัวหนึ่งวะ
หาย
ฉันรู้นะไอ้เหี้ย
เฮ้ยลอยยังมีคนลอย
เอ้าสา
เฮ้ยวาร์ป
สติที่สบาย
โอ้
ยิงไม่โดนกูก็ยิงพื้นนี่แหละ
โอ้ my god อืม อืม
ไอ้เหี้ย10 นาทีถึงปะเนี่ย
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงอันนี้เพิ่ง7 นาทีเอง7 นาที8 นาทีเอง อ๋อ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  นี่ขนาดใส่บัฟมาแล้วเนี่ยยังมันยังตายยากเดียวอะ
เออ โอ้ยโอ้ย
ใส่บัฟ
บัฟอยู่ 5 นาทีเลยนะไอ้เหี้ย กูจัดรูนมาไม่ดีด้วยหรอมั้งกูจัดรูนยูล่ามากูลืม
มีรูนด้วยเหรอ
มี
ไอ้หินน่ะ
รูนมันจะมีรูนแบบนั่นไง รูนแบบทีมกับรูนแบบนั้นก็แต่กูจะรูนแบบ
6,000ก็พอแล้ว
ของอัลเบโดมานะ จัดรูนแบบเน้นธาตุหินอ่ะ
ครบแล้ว
อืมครบละ
อืม
thank you เลย
ลาก่อนนะอีเวนต์กระโปงกับหมา รอบต่อไปกูเล่นง่ายสุดไอ้สัส
เออเล่นง่ายสุด
เจอกัน
เข้าไปเข้าไปเพื่อออกอ่ะ
เออ
เออเข้าต่อไปรอบต่อไปกูไปเล่นง่ายสุดเลยไอ้เหี้ยไม่เล่นไม่ลงไม่เล่นเลยไอ้เหี้ยระดับ ปรีเลยเนี่ย
เฮ้ย double อายากะเหรอ เออ เฮ้ยใช้ดาบไอ้นั่นเนี่ยว่ะดาบครับแล้วอีกคนหนึ่งอะใช้ดาบอะไร
ไม่บอกนะ นี่กูใช้ดาบนี้เลยดาบที่แข็งแกร่งที่สุด
อืม
ดาบคูสติล
เฮ้ย หวัดดี
เนี่ย
อ๋อ
ใช่ป่ะแบงค์กูใช้ดาบนี้ใช่ไหม
ตัวยังไม่ได้เลย ตัวไม่ได้ได้ดาบก่อนไม่เป็นไรเงี้ยเดี๋ยวไปเก็บไปกดตู้ตัวไงเออ
กลัวเดี๋ยวแพทหน้าก็มาแล้วกูเราเล่นเดี๋ยวอาจจะมาก็ได้
เออแพ ทหน้าหรือสองจุดหรือ2.5
คือ
2.5มาแน่กูว่า
ไม่ไอความเหี้ยคือ เดี๋ยวนี้มันมาทีละสองตู้เว้ยเราเหี้ยไม่ได้แล้วเนี่ย
แต่มันก็จะไวขึ้นนะเว้ยเวลา rerun อะไรพวกนี้
ใช่ไงก็เหลือแค่คาสึฮะไงใช่ปะล่ะ
เอ้ย
ใช่
กริ่ง
อุ้ยเชี่ยกูตกใจกูเห็นยามเดินมา
ไป let's go <laughs> let's go เว้ย อื
อายากาศใส่ซาคิ
ม อย่าดาบหนึ่งมาเลย เออ